ครับ สวัสดีครับผม นายนำโชค FC ตอนนี้เวลา 8 นาฬิกา 56 นาทีครับ ตอนนี้พระบรมสารีริกธาตุกำลังจะเคลื่อนเพื่อจะนำขึ้นสู่กองเครื่องบินของกองทัพอากาศนะครับ Royal Thai Air Force หมายเลข 12 นะครับ เมื่อกี้ฟ้ายังครึ้มๆนะครับ ตอนนี้ดวงอาทิตย์ขึ้นฟ้าเปิดนะครับ พระบรมสารีริกธาตุ พระสมณโคดม และอรหันตสาวก พระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะ ท่านจะเสด็จขึ้นเครื่องนะครับ ฟ้าเปิดนะครับ ถ้าบรรยากาศฟ้ามืดครึ้ม เครื่องจะไม่สามารถขึ้นได้นะครับ นี่เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ ช่วงเช้าของวันพฤหัสที่ 14 มีนาคม 2567 ยังเป็นบรรยากาศมืดครึ้มเหมือนฝนจะตก แต่ตอนนี้ฟ้าเปิดแล้วนะครับผม อันนี้เสด็จมาแล้วนะครับ เชิญพระบรมสารีริกธาตุมาแล้วนะครับ
ออกนิดนึงนะครับ ออกนิดนึง ออกนิดนึง ไม่ยื่นกล้องเข้ามานะครับ ขอความร่วมมือนิดนึง
สาธุ สาธุ
Aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ
supabhātaṃ ด้วยนะ อัญเชิญพระสารีริกธาตุขึ้นเครื่องบินกันแล้วนะครับ
Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe.
สาธุ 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 ท่านได้เสด็จขึ้นเครื่องแล้วนะครับผม เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้มีแต่ความสิริมงคล เจริญทั้งทางโลกทางธรรมด้วยนะครับ อนุโมทนาบุญกับหน่อยนำโชค FC ด้วยนะครับผม เสด็จมาอีกหนึ่งองค์แล้วนะครับ ตัวนี้มันเนี่ย คนละอันบ่ครับ
คนละอันนี่อัครสาวกเบื้องซ้ายกับเบื้องข้วาพระโมคคัลลานะกับพระสารีบุตร
โอ อันนั้นพระบรมสารีริกธาตุไปแล้ว อืม
ไอ้กล่องนี้เนี่ยบรรจุทั้งสององค์นะทีนี้
ฮะ โอ้
ตอนแรก
ซ้ายขวา
เราได้แต่ฤทธิ์นะทีนี้เราจะได้ปัญญาด้วย
อืม โอ้
เอาเปิดเอาแห้งๆเลยครับ
เอาโป๊ะๆนะ
อ๋อ
เฮียฝั่งนี้แล้ว
โอ้ไฟเนี่ยติดกับที่ลงไหนเลย
เฮีย
ตอนนี้อรันตธาตุ
ได้แล้วเจ้านายบอกได้แล้ว
ทางผู้ว่านะครับก็ รอส่งครับ บรรยากาศภายในท่าอากาศยานทหารกองบิน21นะครับ อรันตธาตุ อัครสาวก พระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะกำลังเสด็จขึ้นนะครับ ใครเข้ามารับชม ขอให้เจริญทั้งทางโลกทางธรรม สุขภาพแข็งแรงมีแต่ความสิริมงคล
เอามือรับเลยนะครับเอามือแค่ผ่านไปนะ ครับสาธุครับสาธุ เอามือน้อมรับเลย
เนี่ยทางคุณละ สาธุ
แจกแจกใช่ใช่ผ้าเหลืองให้เจ้าคุณเอา ค่อยๆนะ เอาสาธุ ข้างหลัง
ไม่ได้กลับไปรอบพันปีแต่รอบพันปีก็ไม่ได้กลับไปอีกนะ
ครับ อรหันตธาตุ พระ สารีบุตร และก็พระโมคคัลลานะกำลังจะขึ้นเครื่องแล้วนะครับ
เอามือมาแตะได้เลยครับ
สาธุ สาธุ โมทามิ สาธุ